สวัสดีครับ ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับเป็นคลิปที่สองของวันนี้นะครับ ก็ลงรัวๆนะครับสามคลิปสี่คลิปนะครับ ก็เพราะว่าเดี๋ยวแอดจะทำงานนะครับแอดก็ไม่มีเวลาทำคลิปให้นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาหนังสือก็มาดูคำเตือนนะครับ ก็ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่อง เอส chaiชาแนลเลขเด่นพารวยนะครับ มากันเลยนะครับมากันเลยนะ แอดหาหนังสืองวดที่แล้วก่อนนะครับ ไม่รู้อยู่ไหน แป๊บนึง เป็นน็อคแชมป์นะ แอดก็เหนื่อยครับ จับเท่าไหร่ก็ไม่ถูกนะครับก็นี่นะครับเลขก็เห็นเห็นอยู่นะครับ เอาเข้าไปที่สองนะครับ สามห้าสอง สองศูนย์นะครับ ล่างนะครับเข้าไปที่สองเด่นล่างนะครับ เด่นล่าง จริงๆเข้ามาหลายงวดนะครับตั้งแต่แอดแอด ตามมาแอดซื้อหนังสือมาเข้าทุกงวดนะครับยังไม่หลุดนะครับ สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับงวดนี้ก็ออกแปดเจ็ดนะครับ วันที่แล้วก็ออกสองศูนย์นะครับเอาใครจะแคปไว้นะครับ เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวจะให้แคปมันนะครับ ก็สามตัวมาหนึ่งตัวทุกงวดจริงๆนะครับเอสก็ว่าเล็งไปที่เก้ากับหนึ่งนะครับมาสองนะครับ มาสองนะครับ แต่ก็อัดสองเก้าไปนะครับไม่อยู่นะครับออกสองศูนย์นะครับ เราซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปนะครับ ของวันนี้นะครับสามแปดเจ็ดนะครับสามแปดเจ็ด แอดชอบอยู่สองตัวนะครับแปดกับเจ็ดนะครับ สามนี่ไม่ เห็นแค่อันเดียวนะครับสามนะครับ เราเห็นแค่อันเดียวเนาะ สี่คู่มหัศจรรย์ เรามีเจ็ดอยู่นะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้านะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดสอง เดี๋ยวไล่เลยครับถ้าไล่ ต้องไล่ครับ ประมาณหน้านี้เลยนะครับ เผื่อใครยังไม่ได้แคปนะครับ ต่อไปหน้านี้กันเลยนะครับ หน้านี้ที่แอดบอกนะครับ จานเพชรดำนะครับ สามกับห้านะครับ ข้างล่างให้เด่นสองกับเก้านะครับ สองกับเก้า อืมจานเพชรแมวดำนะครับ สามห้า สี่สองศูนย์นะครับ ก็เด่นสองบนนะครับ ของเข้าเข้ามาสองงวดติดนะครับจาน นับงวดนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ จานสันสนีปักหลัก หน่วยบนนะครับ ก็สามห้า สองนะครับ ข้างล่างออกสองศูนย์นะครับ เข้าล่างเข้าบนนะครับจานสันสนี ก็งวดที่แล้วนะครับ นี่นะครับ ที่แล้วก็ สามห้าสองนะครับ ก็หลักสองไปอยู่ที่หลักหน่วยบนนะครับ แถมหลักสองล่างอีกต่างหากนะครับ ก็ ของเขาหลุดแค่ไม่กี่งวดนะครับ จับเป็นหน่วยบนนะครับ หนึ่งสองสี่หกเจ็ดนะครับ ให้เทียบกับงวดนี้ครับ วันนี้หน่วยบน แอด ศูนย์สองหกเจ็ดเก้านะครับ ห้าตัวนะครับ หลักของอาจารย์สันสนีนะครับ อาจารย์เพชรแมวดำนะครับ สามกับห้านะครับ สามกับห้า เด่นล่าง สองกับเก้านะครับ แต่ บนนี่เข้ามาสองงวดแล้วนะครับ ก็งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าไปที่ สามศูนย์เก้านะครับ ก็เข้าไปที่หลักสามนะครับ ก็ตามกันต่อนะครับ ตามกันต่อ ใครจะแคปไว้นะครับ ต่อไปหน้านี้นะครับ อาจารย์ขจรศักดิ์นะครับ ให้เด่นสามนะครับ อาจารย์สรศักดิ์นะครับ ขอรอสรศักดิ์นะครับ ให้เด่นสามนะครับ มาดูงวดที่แล้วเข้าหรือเปล่านะครับ งวดที่แล้วให้เด่นสี่นะครับ ธุรกิจเสริมความงามนะครับให้เด่นสามนะครับ ออกเข้าไปที่สามห้าสองนะครับ ล่างออกสองศูนย์นะครับมาทั้งสามทั้งห้านะครับเด่นบนนะครับสายบน วันนี้ธุรกิจเสริมความงามให้เด่นสี่กับหกนะครับ ขอรอสรศักดิ์นะครับให้เด่นสามนะครับวันนี้ ไม่ชนกันนะครับ ก็ไปกันต่อนะไปกันต่อ อันนี้ก็ไม่เข้านะงวดที่แล้ว มาหน้านี้นะครับกำชัยท่าม่วงนะครับงวดที่แล้ว เข้าหรือเปล่า งวดที่แล้วไม่เข้านะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับ งวดที่แล้วหลุด กำชัยท่าม่วงหลุดนะครับงวดที่แล้ว สามห้าสอง สองศูนย์นะครับ แม่ชีวัดถ้ำสิงห์นะครับเข้าไปที่ห้าสองนะครับงวดที่แล้ว ขณะนี้ไม่มีอะไรนะครับ มีกำชัยท่าม่วงนะครับวันนี้ให้เด่นห้ากับ แปดครับล่างเด่นศูนย์กับเก้านะครับ กำชัยท่าม่วง งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ จานกอบเกียรตินะครับจานกอบเกียรติ มองต่างมุมนะครับงวดที่แล้ว มาทั้ง สองตัวบนสองตัวล่างนะครับเด่นสามกับศูนย์นะครับ หก สามห้า สอง สองศูนย์นะครับ ให้บนให้ล่างขึ้นบนนะครับห้าสองนะครับจานแก้วเมืองการนะครับ ทางวันนี้มองต่างมุมให้สามกับเก้านะครับสามกับเก้า ครับอาจารย์ กอบเพชรนะครับเข้าไปที่สองศูนย์บนนะครับไปเข้าที่สองศูนย์ล่างนะครับ หกสามห้าสอง ล่างออกสองศูนย์นะครับเข้าไปที่สองศูนย์ วันนี้ให้อะไรนะไปดูอาจารย์ อาจารย์กอบเพชรนะครับวันนี้ ใครจะแคปนี่แคปยังนะครับ มองต่างมุมนะครับแคปไว้ยังครับ ก็ไปหน้านี้ต่อนะครับ อาจารย์กอบเพชรนะครับ สี่เจ็ดนะครับ ล่างให้สี่เจ็ดข้างบนให้สามกับห้านะครับ ลงมาที่แล้วเข้าไปที่สองศูนย์นะครับสองศูนย์ วันนี้เด่น สี่กับเจ็ดนะครับข้างล่าง ดูอาจารย์พรต้นโพนะครับ เอาแต่หลักศูนย์นะครับ ดูอาจารย์มารวยนะครับสามตัวบนมาหนึ่งตัวนะครับหนึ่งสองตัวนะครับเข้าสองห้านะครับแต่ไม่มีห้าสองนะครับ วันนี้เด่นสามหกแปดนะครับเด่นบนนะครับ ก็ไปกันต่อนะครับไปกันต่อนะอาจารย์พรต้นโพ อาจารย์สวรรค์นะครับหลุดยาวเลยนะครับหลุดยาว งวดที่แล้วก็ได้แค่เฉียดครับศูนย์สามนะครับ ใกล้เคียงที่สุดก็ศูนย์สามนะครับรู้สึกหลุดยาวนะครับ มาหน้านี้นะครับ ลุงมีโชคนะครับ สามห้าสอง ล่างออกสองศูนย์นะครับ ก็เข้าไปที่วิ่งสองนะครับ ให้สองศูนย์บนออกสองศูนย์ล่างนะครับ ก็ตามมาต่อนะครับ นี่ลุงมีโชคให้หกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ด สรุปเลขท้ายแมวดำนะครับ ก็ได้เข้าคู่โต๊ดนะครับ คู่โต๊ด สามห้า สองล่างออกสองศูนย์นะครับสองศูนย์ ก็ไม่เข้านะครับ บนก็ได้เข้าแต่โต๊ดครับ วันที่แล้วอาจารย์ชูศักดิ์ให้สี่เจ็ดนะครับสี่เจ็ดก็หลุดนะครับ ดูวันนี้อาจารย์ชูศักดิ์นะครับ หลุดมาสองสามงวดนะครับอาจารย์ชูศักดิ์งวดนี้ให้เด่นหกกับแปดนะครับหกกับแปด เด่นบนนะครับมีลงล่างบ้างนะครับ แต่ว่าหลักๆนี้ให้เด่นบนนะครับ งวดที่แล้วหลุดนะครับ หลุดนะครับงวดที่แล้ว หลักไม่เข้านะครับถ้าหลักเข้าก็จะเข้าห้าสองนะครับ เก้าสี่สอง ตามต่อนะครับตามต่อ ขุมทรัพย์ลายแทงนะครับเด่นบนนะครับเด่นบน มาดูของเก่านะครับงวดที่แล้วเข้าหรือเปล่านะครับ สามสี่เจ็ดครับเข้าไปที่สามนะครับ สามห้า สองครับ สองศูนย์นะครับ ก็เข้าไปที่สามนะครับงวดที่แล้ว ปักหลักเด่นบนนะครับสี่เจ็ดแปดครับสี่เจ็ดแปดนะครับงวดนี้ ก็แชมป์เมืองเพชรนะครับก็เข้าไปที่สองศูนย์นะครับ บนก็มาสามตัวเลยครับแชมป์เมืองเพชร สามห้า สองออกสองศูนย์ครับ ออกสองศูนย์ สอพรเทพนะครับเข้าไปที่สามนะครับ ล่างเข้าไปที่สอง ใครแคปไว้แคปไว้ยังครับ ต่อไปกันต่อนะครับ จานเชิดชูนะครับเข้าเต็มๆนะครับสามห้าสองนะครับ ล่างสามกับแปดนะครับหลุดไปออกสองศูนย์นะครับ ให้สามศูนย์ออกสองศูนย์นะครับ ก็มาดูกันนะครับวันนี้ให้อะไรนะครับอาจารย์เชิดชู นี่ให้หกกับแปดนะครับเด่นบนนะครับ ล่างให้สองกับเก้านะครับ บนก็จะมีหกหนึ่งหกสองหกสี่หกเก้านะครับ แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่แปดเก้านะครับ ส่วนล่างก็จะมีสองสามสองสี่สองหกสองแปดนะครับ เก้าสามเก้าสี่เก้าหกเก้าแปดนะครับ ก็อันนี้ก็หลุดนะครับ อันนี้ก็ไม่เข้าเนาะที่แอดบอกให้คอยตามนะครับ ก็ไม่งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ นานเขาจะเข้าสักทีนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเข้าแล้วเขาก็คือเข้าครับ สามห้า สอง สองศูนย์นะครับ วันนี้ให้เด่นหก หกสี่ หกเก้านะครับ หกสี่ หกห้า หกเก้านะครับ ชอบไปที่หกห้านะครับ ตรงกับ ของอาจารย์ใน YouTube นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ใครสนับสนุนค่าการหนังสือ สิบยี่สิบ บาทก็ มีหมวด Super Thanks อยู่นะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ก็ กดเข้าไปได้นะครับ ก็ช่วยเป็นสปอนเซอร์ให้ช่องนะครับ มีกำลังใจทำช่องต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ